กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมคงกฤษ ฉัตรมณีรัตน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระนองพรรคภูมิใจไทยครับวันนี้ก็ผมขอหารือปัญหาของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระนองอยู่2เรื่องครับ เรื่องที่1ครับเป็นเรื่องขอให้พิจารณาจัดตั้งศูนย์พิสูจน์สัญชาติออกเอกสารรับรองบุคคลครับ ของทางการเมียนมาแบบเคลื่อนที่หรือเรียกว่า Mobile CI Center ครับท่านประธานที่เคารพครับโดยภาคเอกชนของจังหวัดระนองภาคประมงภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรมและภาคการท่องเที่ยวเป็นต้นได้รับความเดือดร้อนกรณีที่กำหนดให้แรงงานเมียนมาทำงานในประเทศไทยต้องดำเนินการพิสูจน์สัญชาติผ่านศูนย์ออกเอกสารรับรองบุคคลหรือเรียกว่า CI ครับ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ศูนย์ที่ใกล้จังหวัดระนองมากที่สุดคือศูนย์จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งวันนี้เป็นจังหวัดที่มีแรงงานเมียนมาจำนวนมากคือจังหวัดระนองหากต้องเดินทางไปที่ศูนย์ CI ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะต้อง ได้รับผลกระทบในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายนะครับค่าที่พัก ค่าดูแลนะครับหรือตลอด ในการเดินทางที่จะต้องมีค่านะครับใช้จ่ายที่สูงมากวันนี้ก็ผมขอฝากท่านประธานสภาไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานให้มีการพิจารณาจัดตั้งศูนย์ออกเอกสารรับรองบุคคลของทางการเมียนมาแบบเคลื่อนที่หรือเรียกว่า Mobile CI Center เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประกอบการจังหวัดระนองต่อไปเรื่องที่2ครับท่านประธานเป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำกัดเซาะชายฝั่งหาดประพาสอำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองซึ่งเรื่องนี้ผมได้เคยหารือในสภา แห่งนี้มาหลายครั้งแล้วและวันนี้นะครับที่หาดประพาสได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องและวันนี้ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากฝนตกชุกและก็ประกอบกับน้ำทะเลได้พัดกัดเซาะวันนี้ผมได้ลงพื้นที่พร้อมท่าน นายอำเภอสุขสำราญท่านนายอำเภอกสิเดชทองชูขออนุญาตเอ่ยนามท่านตลอดจนท่านศรีหราชสรรพกูลท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองพร้อมผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้ได้รับผลกระทบและวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับหลังจากที่ได้ลงพื้นที่ขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองที่ได้ผลักดันนำเครื่องจักรเข้าไปแก้ไขปัญหาในเฉพาะหน้าก่อนในเบื้องต้นส่วนระยะยาวต้องขอบคุณทางจังหวัดระนองนำโดยท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดระนองท่านกรชกฎมหายศปัญญาขออนุญาตเอ่ยนามท่านเช่นกันได้ประสานงานจัดทำโครงการโมเดล วางแผนแนวกันคลื่นนะครับตามแบบของสถานีวิจัยเพื่อการพัฒนาชายฝั่งอันดามันหาดประพาสโดยใช้ของแบบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาวจึงขอฝากท่านประธานไปถึงท่านภูมิธรรมเวชยชัยท่านรักษาการนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ผลักดันงบประมาณงบกลางเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนน้ำกัดเซาะชายฝั่งที่หาดประพาสต่อไปขอกราบขอบคุณครับ